สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีตัวปืนลูกซอง ของประเทศตุรกีมารีวิวนะครับ เป็น Derya นะครับ เรามาแกะกล่องกันพร้อมๆกันนะครับ ภายในกล่องครับก็จะมีตัวปืนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น พวกคู่มือปืนนะ นี่เป็นผ้าเช็ดปืนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องของโช้ค โช้คจะมีให้3ตัวนะครับ เป็น full choke 1ตัวนะครับ แล้วก็ cylinder choke 1ตัวนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น modify นะครับ ถ้าอยากให้กลุ่มแคบก็ต้องเป็นใส่ full choke นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นต่อลำกล้องให้ยาวขึ้น นะครับสามารถใส่ต่อลำกล้องให้ยาวขึ้นได้เลยนะครับ นี้เป็นตัวปืนนะครับผม เป็นลำกล้อง 28 นิ้ว ยาวเลยก็ต้อง ทำถอดเป็น2ท่อนนะครับ เพื่อให้ใส่ลงกล่องได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันนะครับผมตัวนี้เป็น Derya W101 นะครับผม ลำกล้อง 28 นิ้วนะครับ พานท้ายเป็นพานท้ายไม้นะครับ กระโจมไม้ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ลูกปักนะครับผม และตัวนี้ผมใส่ตัวฟูลโชคนะครับ เป็นปืนที่เหมาะแก่การ เฝ้าบ้านหรือว่าเอาไว้ล่าสัตว์มากนะครับผม เพราะลำกล้องเป็นลำกล้องยาว นี่ครั้งสไลด์นะครับ ระบบกลไกเป็นระบบแก๊ส operate นะครับผม ยิงครั้งหนึ่งก็แก๊สก็จะดันลูกเลื่อนมานะครับ ตัวนี้มีตัวเรียกลูกด้วยครับ มี safe นะครับผม ระบบความปลอดภัยดี เป็นปืนที่น่าใช้ครับผม เดี๋ยวเราลองมายิงกันดูครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวปืนกันนะครับ เป็น Derya W101 ว่ามันเลือกลูกหรือเปล่านะครับ ก็จะมีลูกทั้งหมด 3 ยี่ห้อของไทยนะครับ ไทยอาร์มบูเลต NRC นะครับผม เราเริ่มจากลูกบูเลตนะครับ 9 เมตร ลองดูครับ กด safe ลูก9 bullet ผ่านนะครับผม นี่เป็นลูกไทยอาร์มครับ ลองดูนะครับ ลูกไทยอาร์มครับผม ลูกไทยอาร์มผ่านนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลูกปลาย NRC นะครับ ลองดูครับ ถ้าจะเบาสุดแล้ว เตรียมนะครับ กินหมดนะครับ Derya W101 ไม่เลือกลูกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันนะครับ ผมจะยิงทั้งหมด 3 ระยะ 10 เมตร 15 เมตร แล้วก็ 25 เมตรนะครับ ผมใส่ตัว full choke นะครับ ใช้ลูก bullet 9 เมตรนะครับ ลองดูครับ เต็มนะครับ นี่เป็นระยะ 10 เมตรนะครับ นี่เป็นระยะ 15 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมลองดู นี้สุดสนาม 25 เมตรนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวดู อันนี้จะเป็นกลุ่มระยะ 10 เมตรนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ในตัวคนหมดนะครับผม อันนี้เป็นระยะ 15 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ในตัวคนหมดนะครับ กลุ่มดีมากครับผม อันนี้สุดสนามครับ 25 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8หายไปนัดหนึ่งนะครับ ผมก็ยังอยู่ในตัวคนอยู่ก็ ดีครับ เป็นผมใส่เป็น full choke นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองค้าลูกนะครับผม ลูก Bullet NRC ไทอาร์มนะครับ ลองยิงไวดูนะครับผม ดูระบบปฏิบัติการนะครับ ปืน test นะครับ กด test ปืนพร้อมยิงนะครับ เคลียร์ทุกลูกนะครับ Derya W101 ปืนดีครับ recoil นุ่มนวลมาก เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกันนะครับ ยิงไป4+1เมื่อกี้ นี่จะเป็นกลุ่มทั้งหมด มีลูกปลายด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วย ถือว่าดีครับ เมื่อกี้ยิงไประยะ 15 เมตรนะครับ ทั้งหมดนี่ กลุ่มดีครับ